ทำไมผู้ชายเวลาทำผิดจึงไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองผิด คือผมอยากจะบอกว่ามันเป็นนกลไกป้องกันตัวแบบปกติเลยว่าตัวจิตของมนุษย์เนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับความผิดเสมอ จะมองว่าตัวเองถูกแล้วก็พยายามจะหลบเลี่ยงใครที่มาบอกว่าเราผิด แต่คนที่ยอมรับความผิดของตัวเองเนี่ยมักจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง โดนพ่อแม่ลงโทษ เป็นคนที่รู้สึกผิดง่ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองทำผิดจริงๆ คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงลิ่ว คนที่นิดหน่อยแล้วบอกว่าตัวเองผิดยอมรับผิดเนี่ยผู้ชายแบบนี้จะเป็นคนที่แบบขาดความมั่นใจ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะทำงานทำการไม่ค่อยดีจริงๆ ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีชนิดหนึ่งคือเวลาคนพวกนี้เขามีเป้าหมายเขาจะทำมันสำเร็จ ไม่ว่าได้ด้วยเล่ห์ก็จะได้ด้วยกลอะไรต่างๆ ถ้าเราชอบผู้ชายที่เก่งประสบความสำเร็จ พวกนี้ก็จะมาในแบบว่าไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด มาคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีสามีเป็นแบบเนี้ยแน่นอนคุณก็จะไปเจอ และคำถามคือมันมีไหมสามีที่ยอมรับว่าตัวเองผิดมี แต่พวกนี้เนี่ยจะโดนผู้หญิงทิ้ง เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงจะทิ้งผู้ชายแบบนี้